โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับชัยยา Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกๆคนนะครับ ไปตามหาชิ้นส่วนโรงงานแล้วก็แผ่นคาร์บอนคอมโพสิตตัวนี้นะครับ หาวันนี้มีอีเวนต์ดีๆครับ อีเวนต์นี้เลยครับ อีเวนต์ห้องทดลองท่าเรือ ตรงนี้เลยครับ ในโหมดธรรมดาปกติเรามีโอกาสได้ เราฆ่าซอมบี้หนึ่งตัวเรามีโอกาสได้แผ่นคาร์บอนคอมโพสิตสีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนโรงงานของสำคัญสำหรับการแต่งปืนนะครับ พวกนี้เลย ถ้าหากเราต้องการแต่งปืน นี่นะฮะ ตอนนี้ผมแต่งมาเกือบหมดแล้วล่ะ เหลือแต่ดักนอตพวกนี้ ชิ้นส่วนโรงงานเนี่ยนะครับ หายาก ของหายากนะ แล้วก็แผ่นคาร์บอนคอมโพสิต โอเคครับ เดี๋ยว ปืนก็แนะนำให้เป็นปืนที่แบบแต่งค่อนข้างเต็มหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะยากมากๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ อ่า ท่าเรือเลยนะครับ อ่า ก่อน ก่อน ก่อนที่เราจะตัดไปที่ท่าเรืออย่าลืมนะครับ อย่าลืมมากินบัฟหมอพลังจิตตรงนี้ นี่นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถยิงปืนแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะแค่ไหนเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าปืนผมแรงที่ สิบสาม ก็จะเพิ่มไปอีก หนึ่งจุดสาม กรณีไม่ติดคลีนะครับ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ท่าเรือเลยนะครับ